มันมีเสียงเนี่ยห้องบอก
ห้องเบาเหรอ
ให้ลูกค้าถามเอาครับ
เออ
อ่า
ลูกจะกี่ลูกพี่ได้กี่ลูก โอเคโอเค
อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้พา เอฟ ซี มาอัปเดตร้านเฮียรักเจ๊มะปรางนะครับผม ทุเรียนหมอนทอง สวัสดีเฮียรักด้วยนะครับ
สวัสดีครับบ่าวนิพล
นี่มาอีกแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่พี่
มันมันนิ่มไป วันนี้ราคาขาย สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ทุเรียนหมอนทองระยองรุ่น แรกจะหมดแล้ว
ลูกได้กี่โล
สองโลมั้ง สองโล
ขอโทษครับ
เปลี่ยน
แม่ เขาออกไปแล้วเออ ไม่ค่อยดี รู้ไหมพี่ ของที่ พอดีนะ เอา
อืม วันนี้เปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้านะครับ ลูกเมื่อกี้มันมันนิ่มไป
อุ้ยตรงค่ะโทษค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่แตง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหกค่ะ หนึ่งสี่เก้าหกค่ะ
สองโลครึ่ง สามสามนะคะ มันเท่าไหร่ครับ
สี่สี่เก้าหก
สี่เก้าศูนย์
โอ้ยเป็นมันเป็นมันมัดเหมือนเดิม เนื้อ สุกกำลังกิน มาให้เราลูกค้าเจ๊ โอ้
ครับพี่
อันนี้แบบถ้าไม่ผ่าค่ะ เอาไปได้เลยก็คือลูกไหนอ่ะ
พี่เอาเนื้อแบบไหนครับกินวันไหนกินวันไหน
เอาแบบ กินวันนี้ค่ะ
ลูกค้าจะไปผ่าเอง
ไม่ต้องแกะค่ะ นี่คิวอะไรล่ะ
ครับสุกพอดีนะพี่นะ
คิวเลขเลขหนึ่งคิวครับ
ใช่
เลขหนึ่งคิวแป๊บนึงครับ เรียบร้อย
มันอีกลูกนึงนะคะ
ลูกค้ามาถึงจับบัตรคิวเข้าร่มก่อนนะครับผม อากาศร้อนมากเลยช่วงนี้ มานะครับผมพิกัดรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหก ตลาดธารกรเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ กับร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองครับ ลูกยังภูยังเป็นมัดๆเหมือนเดิมนะครับผม
ครับทีมผมยังแข็งอยู่เลยเนี่ย
<laughs> อ๋อก้านยาวใช่ไหมครับ
โอ้ของเฮียใช่ไหม ไม่รู้เฮียเอามาจากไหน
ก้านยาวใช่ไหม
เขาเอามาให้ปอกให้แข็งเหมือนลูกก้อนหินเลย
อ๋อ เอามันยังไม่สุกอีกเหรอ
ของเขานะ ไม่รู้เขาเอามาให้ปอกให้ ไม่ใช่ร้านเรานะ
ได้ครับ
แกเอามาจากไหนไม่รู้
แกบอกว่าของฝากจากสวนนี้เขาเอามาจากสวนเอามาฝากแก
น้องเท่าไหร่
แล้วแกเอามาให้เฮียรักปอกให้ลูกนึงนะครับผมอีกลูกนึงมันยังไม่สุก
พันสองร้อยเจ็ด
มันก็โดนสุกเนี่ย
แกก็เลยมาส่งที่ปอก
เป็นอาทิตย์แล้ว
ยังไม่สุก
นี่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคอยพี่ก่อนพี่เอากินวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวไปปอกกินเองเลยค่ะ
ขอกินเองเลยนะคะ
แต่ไม่เอาเละเลยนะเอาแบบ
ไอพี่ลูกนี้พี่
อ่ะ
สามโลเจ็ดเท่าไหร่ลุงมาน้องแต่ถุงไม่เงี้ยหน่อยเด้อ
เท่าไหร่ ไม่ต้องเจาะด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยว เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวพ่อค้าเคาะให้ครับ
แป๊บนึงนะคะ
ไม่ไม่ให้เสียชื่อนะไปฝากเขา
<laughs>
เนื้อดีจ้า
ไม่เนื้อดีครับเนื้อดี
สามลูกเจ็ด
นี่แบบเป็นแพ็คก็มีนะครับสำหรับลูกค้าที่กินน้อยกินคนเดียว เนื้อกรอบนอกนุ่มใน สุกไก่ฉีก
พี่มีเจ็ดสิบหกบาทไหมคะ
ไม่มี มีป่ะคะ หนึ่งสองเจ็ดหก ทอน สองร้อยยี่สิบสี่
แล้วแล้วอันนี้พ่อค้าชัวร์ว่าปอกเดี๋ยวกลับไปบ้านปอกได้เลยนะ
ได้เลยพี่
ไว้เอาแล้วเขาทอนแล้ว
กินได้ปังแกะเรียกว่าสวยเหรอ ผมตู้อย่าพูดหรอกพูดไม่แต่เรียนนะ ต้องแพ็คไว้แบบ แกว่าเป็นกรอบนอกนุ่มในครับพี่ เอาเดี๋ยวมา
กรอบนอกนุ่มในนี่คือแข็งเหรอเฮียเขาไม่ได้เอาแข็งมาแก่กินอ่ะ
แกกินได้พี่เพียวสุกพอดีไหมล่ะ
กินได้นะ
อันนี้ก็แกะกินได้แล้วครับ
แกะกินได้นะไม่ได้แข็งนะไม่เอาแข็งนะ
ถ้ากิน ไม่ได้แข็งดูเนื้อไหมล่ะพี่
คนเก้าสิบ ไม่ดูเดี๋ยวเหม็นรถอ่ะ
นั่นแหละพี่ตามนั่นแหละ
อ๋อ
พี่ไปดีๆบริบาล
มา
เดี๋ยวคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนครับ
ของใครก่อนเอานี่ก่อนนี่ก่อน
เอากรอบนอกนุ่มในนะ
กรอบนอกนุ่มใน
จ้า
อันนี้มันเห็นหลักฐานป้ายเลยอ่ะเดี๋ยวพ่อว่าป่ะเนี่ย
อะไรพี่
เห็นหลักฐานป้ายยาแล้วพ่อว่าเนี่ย ไม่ใช่ป้ายยาหรอกไม่ใช่ป้ายเหรอ
เอานิ่พี่
ฮะ นี่เหรอ
เอานิ่
เออเดี๋ยว
เอาลูกใหม่ไหมล่ะ
เออเดี๋ยวพ่อว่าพ่อยิ่งบอกว่าเออเดี๋ยวพ่อจะด่าให้มา
มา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  เดี๋ยวพ่อจะด่าเอาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่รอ
ซื้อ
รอชิมได้ไหมล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวให้ลูกค้า
บอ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 ยากเดี๋ยวเขาจะให้เรา ไม่ยาก
ไม่ปอกไม่ปอกเออ
ไม่บอกเดี๋ยวพี่ทำให้ ก็จะปัญหาใครบอกไปที่ นี่ เดี๋ยวทำให้ สวย
ตั้งเลยตั้งเลย
จ้า
ไม่ต้องแกะเลยตั้งเลย
นี่
นี่
สามเก้าพี่
เอาใหม่
จัดไป
ลูกเมื่อกี้จากโลครับหน่วยใหญ่ขึ้นนะครับ ลูกใหญ่ๆสามกิโลเก้า
แปดร้อยห้าสิบแปดคนที่ออกข่าวใช่ไหมในคุกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแม่
ครับนี่ครับคนที่ออกข่าวครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับแม่โอ้แม่ก็เป็น เอฟ ซี เหมือนกัน
ไม่อยู่นี่เราอยู่นี่
อ๋อครับผม
ก็ดูในคุก
ครับผมขอบคุณมากครับแม่
เที่ยวนี้ไปไหนจ๊ะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในไม่ต้องใส่น้ำนะ
จ้า
ตามสโลแกนครับ
นี่
ตอนนี้เฮียรักเปิดร้านแล้วนะครับ
เอาต่อ
นี่ลูก แกนที่นี่เลยนะครับผม
สองแปดค่ะ
ไม่เดียวบอก
หนึ่งลูก
ลูกสวยเลยนะพ่อจ๋า
หกร้อยสิบหกบาทค่ะ พี่มีสิบหกบาทไหมจ๊ะ
ไปน้อง เจ็บเลย
ยี่สิบห้าบาทค่ะพี่ ยี่สิบห้าบาท เขียนไม่ก็ได้
มา
เออเดี๋ยวเขียนไม่ลูกค้าเรา
นี่
จับเดี๋ยว
สองร้อยแปดสองร้อยสี่สิบค่ะ
เดี๋ยวราคาไปไปสองอันอ่ะ
สองร้อยสิบสองแรกบอกอย่างนี้สองโลหากับสองโลแปดจะไปอยู่แต่ว่าท่านได้เขียนหน้ากล้อง
เนี่ย อันช่องแรกกันเถอะ
อืมสองโลหากับสองโลแปด
วันนี้เลือกตั้งกันหรือยังครับ
แล้วค่ะ
ยังเลย
เราเสร็จหนูไปหรือยังคะหนู
ไปแล้วค่ะ
ไปตั้งแต่เช้าเล่นมา อ๋อ
น่ารัก
ว่าอยู่คน เงียบๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ลูกค้าเขาเรียกตั้งอ๋อใช่ใช่
เลือกตั้งอยู่เดี๋ยวเขาก็เลือกตั้งเสร็จแล้วก็มา
มาแล้วค่ะคนหลายหลาย
คนเยอะ
วันนี้วันนี้ขึ้นราคาเหรอ
ใช่ครับแม่ ทุเรียนปรับขึ้นราคานะครับผมวันนี้กิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
วันสองร้อย
ครับ รุ่นแรกจะหมดแล้วนะครับ ของระยอง
ถ้าเกินถ้าเกินนี้ไปเราก็หยุดก่อน ไม่เป็นไร
ครับ อย่ารักจะ
เพราะว่า
ยืนพื้นที่ สองร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเกินนี้ไปเราก็หยุดก่อน
อืม หยุด
เบรกเกมเสิร์ฟก่อน
มันแพงเกิน
ราคานี้ยังพอไปไหวปีที่แล้วก็ขายราคานี้นะ
ครับ
ใช่ไหมเปล่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ราคานี้
มันหมดรุ่นครับ
หายากนะ
ทุเรียนมันหายากเลยครับตอนนี้
แย่งกันซื้อ
ไม่ต้องว่าร้านนู้นถูกร้านนี้ถูกนะครับดูไม่เกี่ยวหรอกดูที่
ขึ้นขึ้นทุก
เราซื้อคุณภาพมา
ขึ้นทุกร้านนะครับขึ้นทุกร้าน นี่
มาพี่
หมดคิว
เอ่อสองลูกค่ะ
เอา
นิ่ม
นิ่ม
นิ่มนอกนิ่มใน
สุกพอดี
<laughs> สุกพอดีมันติเละเลยครับผม
ได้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 จัดให้
ใช่ ลูกค้าก็
แกะแกะลูกหนึ่งไม่แกะลูกหนึ่ง
อ่า
ครับ ลูกค้ากินกินนิ่ม
ลูกหนึ่งเฉือน
นิ่มหวาน
มาเดี๋ยวนะ อันนี้กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวนะจ๊ะ
นิ่มนอกนิ่มใน
ชอบไหมครับกรอบนอกนุ่มใน
น้องนุ่ม
ที่พี่สั่งไว้
มาอีกแล้ว
ถูกอะไรนะ กำลังกินของพี่ดาวอ่ะ เมื่อวานที่โทรมา เออ
ไม่ดังหรอกหายเนาะเดี๋ยวหาให้พี่แป๊บนึง
แล้วน้องคนนึงที่
แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ
คนนึงรับเหรอ
รอรถ
เดี๋ยวหาให้ใหม่ครับ ได้กันทุกคนครับวันนี้มีเยอะนะครับผม อยู่บนรถอีกสามเข่งใหญ่ๆเลย
นัดเพื่อน เอาไปให้เขา
ไปลองดูครับ
นี่คุณพี่ก็แต่ดูเนื้อได้เลยชอบ
แสดงว่าน้องคนอันนี้แข็ง
แข็ง
เอากำลังกินอ่ะ กำลังกิน
ครับเดี๋ยวรออีก สักครู่หนึ่ง
พี่เอากำลังกิน
จ้าแป๊บนึงนะครับ ใช่เพิ่งมาถึงครับ
ได้ไหม
มันยังแข็งอยู่นะคะไม่เป็นไรค่ะตัวนี้ไม่ต้องแกะหมายความว่าอ่าพี่เฉือนให้เราเดี๋ยวหนูไปแกะที่พรุ่งนี้ ได้อยู่
เนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับ ถ้า<laughs> เอาไปนิ่มไปสองลูกนี่กินไม่ทัน
เอาบัตรคิวเลยพี่ฉีกเลยเต็มที่เลยจ้า
ฉีก ฉีกไว้แล้วก็เข้าร่มก่อนครับผม มันร้อนอากาศร้อนมากเลยวันนี้ เข้าร่มก่อนได้เลยนะครับ ฉีก
เอาวันนี้โลสองร้อยยี่สิบหรอ
ใช่
ใช่ครับ พี่ลองกดดูครับ
อันนี้เหมือนจะได้
กดแรงๆกันนะจะได้รู้
แต่ดูได้เลย
นุ่มไหม
นิ่มไหม
มีแต่กรอบนอกนุ่มในไม่เป็นไรค่ะเอาไปแล้ว
อ่า
พิมพ์นิยมนะกรอบนอกนุ่มใน
สองแปด อันนี้ขีดไปใช่ไหมครับลูกเนี้ย
ใช่ค่ะอันนี้กรีดไป
ขีดไป
แจกลูกหนึ่งเนาะ สามแปดกับสองแปด ตายเลือกให้พี่หน่อย
เดี๋ยวลูกหนึ่ง
จ้าป้าเดี๋ยวลูกต่อไปนะจ้าป้า
ครับเดี๋ยวให้
เอานิ่มนะ ไม่ดูทุกวันน่ะ
ใช่ไหมครับแม่
บอกดูทุกวันน่ะ
อ๋อ ขอบขอบคุณมากครับผม คุณแม่เป็น เอฟ ซี บ่าวนิพนธ์นะครับผม
เอฟ ซี คุณรัก
เอฟ ซี คุณแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี เฮียรักอาราเบ้นะครับ
อารักเลยอาราเบ้
ครับผม นี่ ของแท้ครับ นี่ เอฟซี
ว่า
ตัวจริงครับคุณแม่คุณแม่
ป้ารู้จักอาราเบ้ได้นะป้า
ครับ
อ้อ
แสดงว่าป้าดู
ไม่รู้จัก
พันสี่อะไรนะคะ
ใช่
พันสี่ร้อยห้าสิบสองค่ะ
พันสี่ร้อยห้า
ดูทุกวัน
ครับ ขอบคุณมากนะผม ดูในแฟนเพจแล้วก็ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวนะครับ
ได้แล้วนะคะ
ไม่ใส่วะเรื่องไป
ไม้กายสิทธิ์
ป้าโทษทีนะจ๊ะป้า
มันออกจะกรอบนอกนุ่มในไปหน่อย ลูกค้ากินนิ่ม
เอา
ต้องเอาให้ถูกใจลูกค้า
นิ่ม ไม่เอาแข็ง
ใช่ ลูกค้า พอใหม่ ได้ว่า
นี่ที่เรื่องเนี่ย
นะ เนี่ย เพราะว่าเฮียเคาะมาก็กรอบนอกนุ่มในกว่าจะได้ขายก็ก็จะพอดี
ถ้าเราสุกมามันเละ
ใช่ใช่มันเละ
พอเละไปก็
กินไม่ได้อีกไม่มีใครเอาอีก
ไม่มีใครเอา เอานี่ไป
ถ้ากรอบนอกนุ่มในมันยังไปเรื่อยๆนะ สุกไปเรื่อยๆครับ
จ้าจะแกะให้นะจ๊ะ
เสียงบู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  ไม่เป็นไรค่ะพี่ แต่ว่าหนูว่าลูกนี้อะ ลูกนี้แบบ ออกมาพอดีเนื้อมันเหนียว
<laughs> อืม
เวลามันถ่ายทำไมสวยสวยนะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
กล้องสวยไหมแม่
แล้วตัวตอนนี้นะป้าสวยไหม
ครับ
เออ สวย
น่ะ
ครับ
คาราเบลคาราเบล
เหมือนเดิม อาราเบลอาราเบ้
นี่ <laughs> เอฟ ซี ตัว เอฟ ซี เอฟ ซี ของแท้
ของแท้
ของแท้ ของแท้
ทุกเพศทุกวัย
เออ ลูกค้ามาก่อนก็เลือกลูกใหญ่ๆไปเลยนะครับผม นี่
พอดีไหมพี่อ่ะ
ไม่ไม่ลูกแรกของน้องก็เอามาเรียนนั่นแข็ง
เพื่อแม่ค้าไม่ผิดหวัง
ครับ เอาสำหรับทีนี้ก็
เนื้อมันเหนียวเวลากดมันไม่ยุบง่ายนะมัน
สองลูกนะครับ
ป้าเอาเนื้อแบบไหนครับ
เอาเอากินวันนี้
ลูกนั้นบ่ฉีดให้เราบ่เนี่ย
กูได้กรีดป่ะเหรอ
แม่นฉีด ฉีดไปซื้อๆแล้วบอก
ดูสิหาเขาหมดละ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามา
เปรี้ยวนิ่มนะ
จ้า
ครับ นิ่มไม่เละใช่ไหมแม่
ไม่เละไม่เอาเละ
เข้าใจไปเลย
วันนี้ลูกสาวไม่อยู่รักมาซื้อ
ยังนะ โอเค
เขาไม่อยู่
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกซื้อไปให้ลูกกินด้วย
ไม่ใช่ลูก สามีจะกิน
อ๋อครับ อันนี้ก็สองลูก ลูกหนึ่งผ่า ลูกหนึ่งกรีดไปนะครับ กินแบบง่ายๆนะครับ
ถึงว่าทำไมคนนี้เขามาอยู่ทุกวันทุกวัน
มามาทุกทุกวันหยุดครับแม่ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาทุกวันครับ แต่คลิปอาจจะเยอะนิดนึง
ไม่เป็นไรได้ดูทุกคน
ได้ดู ได้ดูทุกวันครับผม
ทุกวัน
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
สุกพอดี
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะผมพิกัด
สุกพอดีไม่เอาเละ
รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบหก ตลาดธารกรนะผม
ป้ากี่ลูกครับ
หรือเข้าไปติดตามรับชมในช่องเฮีย
ลูกเดียวก็พอแล้ว
อาราเป้
รักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองได้เลยนะผมในแฟนเพจนะครับ สวัสดีครับผม
ป้าลองกดดู